สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา พบกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามจุดสอง นะครับ ก็คือ อี พี เนี้ยต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ว่าผมจะพาไปดูหมายตกปลาในเมืองพัทยานะครับ ส่วน อี พี เนี้ยผมจะพาไปอีก สี่ หมายนะ จะมีหมายไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ลองติดตามดู ส่วนมันจะมีอีกนะครับ ทางสัตหีบนะ มันจะเป็นฐานทัพเรือละ แต่ว่าทีเนี้ยแถวนั้นน่ะ เอ่อ เขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะครับทางฐานทัพเรือนะครับ แต่เป็นหมายที่ดีมากๆนะครับ อย่างเช่นหมายทุ่งโปรงนะครับ หมายสะพานชุมพลนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้ายังไงตรงไหนที่ผมสามารถทำถ่ายคลิปได้ ผมก็จะทำให้เพื่อนๆนักตกปลาได้ดูนะครับ อ่ะ ไป ไปติดตามชมกันต่อเลยนะครับ อ่า สำหรับหมายแรกนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับ อ่า ก็เป็นหมายที่อยู่ในเขตพัทยานี่แหละ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ทำตามเหมือนเดิมนะครับ อ่า เปิด Google Map ขึ้นมาแล้วพิมพ์คำว่าบ้านริมผารีสอร์ทนะครับ อ่า ตามที่ผมแปะไว้ให้เลยนะครับ อ่า พอเข้ามาแล้วอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นเนี่ยทางเข้าเล็กๆอย่างนี้นะครับ อ่า คือถ้าผมจะบอกทางเนี่ยเดี๋ยวจะงงกันก็คือมาตาม Google Map เลยง่ายกว่า อ่า จากนั้นเพื่อนก็ไปจอดรถในซอยนี้ได้เลยนะ อ่า ไป ไปกันเลย อ่า พอจอดรถแล้วนะครับ ก็ เดินไปตามทางเลย เป็นทางลงนะครับ จะเห็นว่ามีเพื่อนๆจะมาตกหมึกกันนะครับ หมายนี้ แนะนำสำหรับสายหนวดนะครับ เดินลงมาเลย เดินตามทางมาเลยนะครับ ถ้าพื้นเปียกๆก็ระวังลื่นกันหน่อยนะครับ จับราวบันไดไว้ด้วยแล้วกัน อ่า ถึงแล้วนะครับ หมายนี้นะครับ คนในพื้นที่นะฮะ คนในพัทยาเนี่ยจะเรียกกันว่าหมายมืดนะครับ หมายมืด อ่า แนะนำสำหรับสายหนวดเลยนะครับ จะเห็นว่ามีนานานักตกหมึกนะครับ จะมาชอบมาตกหมึกกันบริเวณนี้นะครับ อ่า ทางด้านซ้ายทางนั้นจะเป็น เอ่อ หลังโรงแรมดุสิตนะครับ อืม ทางด้านขวานี่ก็ เอ่อ จะยาวไปจนถึงหาดวงอมาตย์นะครับ จุดเนี้ย เด็ดสำหรับหมาย หมายหมึกนะครับ สำหรับหมึกนะครับ เขาบอกว่าตัวเยอะนะครับ สาเหตุที่ว่าเขาบอกว่าเป็นหมายมืดเนี่ย เขาเรียกว่าหมายมืดเนี่ย เพราะว่า ตอนกลางคืนน่ะ ตรงนี้มันจะไม่มีไฟเลย มันจะมืดตื้อๆเลย อ่า โอ้วันนี้น้ำสวยมากนะครับหลังฝนตก ยังไงนะนะก็ลองมาลองดูกันได้นะครับ สายหนวดทั้งหลายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหมายต่อไปกันเลย มาต่อกันหมายที่สองเลยนะครับอ่าหมายหมายเนี้ยจะอยู่ข้างๆโรงแรมเซ็นทราแกรนด์มิราจนะครับอ่า เพื่อนๆก็อ่ะเปิด Google Map เลยแล้วพิมพ์ตามเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ อ่า พอเพื่อนๆมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะเพื่อนๆไม่ต้องเอ่อเข้าไปในโรงแรมตามตามตามแมปนะครับ อ่าเพื่อนๆสังเกตข้างๆข้างๆโรงแรมจะมีซอยทางเข้าไปลึกๆอย่างนี้นะครับอ่าเพื่อนๆเอาเข้าไปเลยนะครับไปไปกัน ส่วนหมายเนี้ยสำหรับรถใหญ่นะครับผมแนะนำว่าเนี่ยข้างๆเนี่ยตรงไหนที่จอดได้นะจอดเลย ถ้ายิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะจะหาที่จอดยากมากนะครับ อ่าตรงไหนจอดได้เสียบได้เสียบไปก่อนเลยนะครับไม่ต้องกลัวเดินไกลนะครับดีกว่าไม่มีที่จอดรถนะครับ ครับเมื่อเพื่อนๆจอดรถแล้วนะอ่ะเพื่อนๆก็เดินลงไปเลยลงไปที่ชายหาดเลย อ่ะเดินไปงี้เลยนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็น จุดที่เขาเรียกว่าหมายลับนะครับหาดลับนะครับเป็นจุดที่เขาขายของสดนะมียูทูบเบอร์หลายคนนะครับที่มาทำมาทำคลิปไปแล้วนะครับที่ว่า เป็นหมึกสดหมึกเป็นกุ้งเป็น ปูเป็นนะครับตรงนี้แหละนี่เลย อ่าส่วนหมายตกปลาเราก็จะอยู่ถัดจากตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเดินไปกัน ครับเมื่อเพื่อนๆเดินผ่านร้านขายอาหารสดมาแล้วนะครับอ่ะ ก็จะมาถึงบริเวณนี้นะ อ่าตรงเนี้ยเหมาะสำหรับสายปลาและสายหนวดนะครับโดยเฉพาะสายหนวดนี่ ตรงเนี้ยห้ามพลาดเหมือนกันนะครับ หมึกเข้าดีนะครับ อ่า โอ้โหวันนี้บรรยากาศสวยมาก เดินไล่ตกได้เลยนะครับ ดูนะครับอ่า บรรยากาศ สวยมากๆเพื่อนๆสามารถเดินตกได้ถึงตรงนู้นเลยนะแบบนู้นเลยนะ หรือพาครอบครัวมาพักผ่อนได้เลยนะครับจุดนี้ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด ไปเดี๋ยวเราไปหมายต่อไปกันเลยนะครับ ส่วนหมายที่สามนะครับอ่าติดติดกันเลยนะหมายหนึ่งหมายสองหมายสามนี่จะอยู่แนวเดียวกันเลยใกล้ๆกันเลยนะครับอ่าเพื่อนๆก็ขับตามกันมาเลยนะครับ อ่าหมายเนี้ยให้เพื่อนๆพิมพ์ใน Google Map ว่าอนัญญา บีชฟรอนต์คอนโดมิเนียมอ่า ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นน่ะ อ่าเพื่อนๆจะเห็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ ที่ผมชี้มาที่ท็อปเนี่ยเพราะว่าหมายเนี่ยมีปัญหาเรื่องการจอดรถนะครับเพราะว่าจะไม่ค่อยมีที่จอดรถเท่าไหร่ ให้เพื่อนๆจอดที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนี้เลยนะสำหรับรถใหญ่นะแต่ถ้าสำหรับมอเตอร์ไซค์ก็ ขับตรงไปอีกหน่อยครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปถ้าตรงไหนเห็นถ้าเพื่อนๆเห็นที่ว่างนะเพื่อนๆจอดเลยนะรถอ่ะอ่าจอดเลยนะ จะเห็นซอยนี้นะครับเพื่อนๆก็ ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็เลี้ยวลงไปเลยแต่ถ้าเดินก็เดินลงมาเลยนะครับเดินลงไปเลย หมายนี้แหละหมายเด็ด เพื่อนๆก็เดินลงชายหาดไปเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงเนี้ย เรียกว่าหาดวงอมาตย์นะครับ ตรงเนี้ยตกได้ทั้งปลาและหมึกเลยนะ เป็นหมายที่สวยมากๆแล้วก็เป็นหมายกว้างมากๆนะครับ ถ้าเดินตรงไปเนี่ย มันสามารถไปตรงลานฮอนะครับลานฮอนี่คือหมายในตำนานนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตกปลาหาดวงอมาตย์ถึงลานฮอให้ดูอีกทีนะครับ แต่นี่ดูดูไว้ก่อนว่ามายังไงตรงไหนนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตรงนี้เรียกว่าหาดวงอมาตย์นะครับ สวยมากๆ ขอถ่ายปลาหมึกหน่อยนะครับ ขอขอถ่ายปลาหมึกหน่อยนะครับ โอ้โหดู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  น้าก็ได้หมึกนะครับ หมานี่สุดยอดนะครับ นี่นะครับอ่าภาพโดยรวมเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนไกลๆนั้นน่ะ ที่ผมชี้นะตรงแหลมๆนู่นเลยไกลๆนู่นเลยนะอันนั้นเรียกว่าลานฮอนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปตกปลาตรงนั้นให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอ้ดูสวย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  ไป ไปหมายต่อไปกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อ่านี่เป็นหมายที่สี่นะ ที่ผมจะแนะนำนะตรงนี้เรียกว่าสะพานปลานาเกลือเดี๋ยวลองดูค่าบริการนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่สิบห้าบาทนะครับสามล้อสามสิบห้าบาทรถยนต์เจ็ดสิบบาทนะครับ ตรงจุดนี้นะครับสะพานปลานาเกลือนะเพื่อนๆก็พิมพ์ใน Google Map เลยนะครับพิมพ์ว่าท่าเทียบเรือประมงนาเกลือนะครับ อ่า ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เข้าไปข้างในกันเลย ที่ผมจะแนะนำนะก็คือ สายหนวดกับสายหน้าดินนะครับแล้วก็งานอาจินะ งานเหยื่อปลอมพวกปลั๊กพวกอะไรไม่แนะนำนะครับเพราะตรงนี้มันเอ่อ มันจะเป็นน้ำลึกละมันจะ เอ่อเอาง่ายๆผมไม่เคยได้อะ <laughs> แต่ว่าเป็นงานอาจิเคาะ micro jig พวกเนี้ยดีเลยนะครับ ส่วนสายปลาเอ่อสายหนวดก็ เอ่อสายเล่นไฟนะครับอ่า เล่นไฟตอนกลางคืนนะครับใต้สะพานเนี่ยโอ้โหตรงเนี้ยสุดยอดเลยนะครับ อืม อันนี้จะเป็นหมายสุดท้ายนะครับของ อี พี นี้นะครับอ่า บรรยากาศที่พัทยาสวยมากนะครับ มาเที่ยวกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เหมาะกับการตกหมึกตกปลานะครับ มันก็ยังเหลืออีกเอ่อ อีกหลายหมายนะครับ แต่มันจะไป ทางนู้นละทางอ่าวอุดมแหลมฉบังศรีราชาละ ซึ่งมันมันไกลไป อันนี้ผมจะทำเฉพาะในเขต พัทยานะครับ ส่วนทางนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆไล่ทำคลิปไปทีหลังนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จากไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ของสะพานปลานาเกลือเมืองพัทยานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ